จากจุดเริ่มต้นที่ต้องการให้ประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีความมั่นคงเจริญก้าวหน้าทั้งทางเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรมทัดเทียมกับภูมิภาคอื่นๆ จึงเกิดแนวคิดในการรวมกลุ่มประเทศในภูมิภาคขึ้นโดยเริ่มต้นจากตัวแทนผู้นำห้าประเทศคือ ไทย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ และอินโดนีเซีย ที่มาประชุมหารือกันอย่างไม่เป็นทางการณบ้านแหลมแท่นบางแสนจังหวัดชลบุรี และนำไปสู่การจัดตั้งเป็นสมาคมอาเซียนเมื่อวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบ และปัจจุบันมีสมาชิกทั้งหมด สิบ ประเทศ จนณเวลานี้กำลังจะก้าวเข้าสู่การรวมกลุ่มเป็นประชาคมอาเซียน ภายใต้ข้อตกลงสามเสาหลักอันได้แก่ ประชาคมการเมืองและความมั่นคงอาเซียน ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ประชาคมสังคมและวัฒนธรรมอาเซียน การรวมเป็นประชาคมอาเซียนที่สมบูรณ์จะเกิดในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป้าหมายเร่งด่วนที่สำคัญเพื่อให้เกิดการเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างยั่งยืนและเสรีทั่วทั้งภูมิภาคคือ ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ซึ่งจะทำให้มีฐานการผลิตร่วมกันเป็นตลาดการค้าที่เข้มแข็งสามารถเคลื่อนย้ายสินค้าและบริการการลงทุนแรงงานและเงินทุนได้โดยสะดวกและสร้างโอกาสให้แก่คนไทยทุกคน การเปิดตลาดแรงงานเสรีทำให้ประเทศไทยซึ่งเป็นหนึ่ง